ดีผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดนะคะ มีหนังสือด่วนที่สุดส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ให้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าต่อไป ไม่มีกำหนดค่ะ และมีการแจ้งในการจ่ายเงินแบบถ้วนหน้ารวมไปถึงผู้สูงอายุรายใหม่ ที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และใช้ในส่วนของระเบียบเดิม จ่ายเงินแบบถ้วนหน้าต่อไป ไม่มีกำหนดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งข่าวดีแบบนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกๆคนนะคะ ที่รอคอยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเหมือนเดิมตามปกติ ต้องบอกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ยังคงจ่ายเงินแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติตามช่วงอายุเลย ก็คือ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปี รับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปี รับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาท ซึ่งในส่วนของการปรับเกณฑ์ใหม่มีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของระเบียบการปรับเกณฑ์จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งประกาศออกมาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม และมีผลบังคับใช้ทันทีในวันที่ 12 กันยายนนั้นทำให้ผู้สูงอายุหลายคนไม่สบายใจว่าในส่วนของเกณฑ์ใหม่ที่ออกมาจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกคนหรือไม่ ถ้าหากมีการปรับเกณฑ์ใหม่วันนี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดนะคะ มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ให้ดำเนินการจ่ายเงินในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเหมือนเดิมตามปกติ และในส่วนของผู้สูงอายุรายใหม่ก็ยังคงใช้หลักเกณฑ์เดิมของทางอปทนะคะ เหมือนเดิมตามปกติในการพิจารณาจ่ายเงินแบบถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ได้มีหนังสือในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางในการดำเนินการตามระเบียบมหาดไทยค่ะ ของทางกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ทางกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วนะคะ เพื่อให้การดำเนินการระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 เป็นไปตามระเบียบแล้วก็เป็นไปตามความเรียบร้อยนะคะ ซึ่งอาศัยตามอำนาจนะคะ ข้อ 5 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ได้มีการกำหนดแนวทางดังกล่าว ซึ่งขณะนี้นะคะ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอยู่ระหว่างการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ตามข้อ 6 วงเล็บ 4 ดังนั้นให้คณะกรรมการผู้สูงอายุตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดคุณสมบัติออกมาแต่อย่างใด จึงให้นะคะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พิจารณาในส่วนของการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยังคงใช้หลักเกณฑ์เดิมของพ.ศ.
2552 ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมด้วย และก็ดำเนินการอย่างไม่มีกำหนด ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ ใครที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว ระเบียบนี้จะไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติ แต่สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่กำลังจะถึงอายุ 60 ปี เมื่อท่านไปลงทะเบียนแล้วท่านยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม เพราะว่าใช้เกณฑ์เดิมหลักเกณฑ์เดิมในการจ่ายเงิน ซึ่งก็สอดคล้องกับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ ซึ่งมีการย้ำชัดในเรื่องของระเบียบนี้ว่าไม่มีนโยบายในการปรับลดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่อย่างใด แต่จะมีการเพิ่มให้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ ยืนยันในฐานะประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ไม่มีการปรับลดทั้งจำนวนผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยยังชีพแต่อย่างใด แต่ว่ายังจะมีการจ่ายเงินเพิ่มตามขั้นบันได และมีการสั่งการศึกษาแนวทางเพิ่มเติมในเรื่องนี้แล้ว เพื่อให้ช่วยเหลือในกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ให้สอดคล้องกับการดำเนินการในการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ขอให้มั่นใจว่าอย่างน้อยหน่วยงานนโยบายที่ผมเป็นประธานไม่มีนโยบายในการปรับลดทั้งคนทั้งเงิน เมื่อหน่วยงานมีนโยบายแล้ว จะมีการดำเนินการหรือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ต้องมีการแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุทราบอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ต้องให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจงบประมาณการเงินของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นอย่างน้อยพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุก็มั่นใจได้ แล้วก็สบายใจได้ว่าจะไม่มีการปรับลดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีแต่จะเพิ่มขึ้น และในส่วนของเกณฑ์นี้ยังคงไม่มีการอนุมัติออกมาใดๆทั้งสิ้น ผู้สูงอายุสบายใจได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ